อยากได้ตัวลำอยากได้คนที่ร้องเพลงได้แล้วก็ลำได้ เพราะว่าพี่บอยเราสิเน้นหนักทางลำเรื่องอยู่ คือบุคลากรของใจเกินร้อยนี้ ค่อนข้างที่จะ เก่งนะ เป็นคนรุ่นใหม่ที่เก่ง แล้วก็ ลำเสียงนี้ได้ทุกคนเลย การแสดงก็ได้ทุกคน แต่มันติดอยู่ตรงที่ว่าแค่เป็นคนรุ่นใหม่แล้วยังไม่มีคนที่จะเข้าไปถึงลึกขนาดนั้นแล้วก็ แต่ละคนยังไม่ได้มีจุดแสดงความสามารถตัวเองได้เต็มที่เท่าไหร่ แต่ถ้าทุกคนรวมพลังกันปั้งไปน้ำกันเทีเดียวนี่คือแบบโอ้บอลเลยอะ ใช่ แอนก็จะช่วยพี่เขาดูในส่วนของแบบ ความ ภาพรวม อย่างตายก็คือตายเป็นคนที่เสียงดีมากตอนนี้น้องตายไปทำจมูกนะคะ ส่งน้องตายไปทำจมูก โอ้ยคุณหมอตำบักคุ้งนะ ฉันอยาก บันนี่ เราก็จะมา ปรับ ลูกน้องต่ายนิดนึงให้น้องต่ายแบบ ดูแลตัวเองนิดนึง เขาขาดตกบกพร่องอะไรอะไรเงี้ยเองก็จะช่วยเขาดู ว่ามันควรที่จะทำยังไงเพื่อที่จะให้เป็นที่ดึงดูดและสนใจมากกว่านี้ สตริงไม่ได้ค่ะสตริงคือจริงๆมันยากค่ะ หมอนในความเป็นหมอลำเนี่ยร้องสตริงได้ก็ดีค่ะ แต่ว่าจะรับสตริงจ๋าเลยมามันไม่ได้ แล้วสตริงมันก็ไม่ใช่แนวเขาอยู่แล้ว เอาง่ายๆคือการเป็นหมอลำเนี่ยต้องใจรักใจรักก่อนเลยคำว่าใจรักคืออะไรรักจริงๆว่ามันรักแบบ มาลองเบิงไม่มีคำว่าลองค่ะ ไม่มีคำว่าลองใช้ชีวิต ในเส้นทางหมอลำ คนที่ลองทุกคนไปลองดูเลยว่าศิลปินคนไหนลองบ้าง คำว่าลองนี้มันก็จะมีการเปลี่ยนแปลง มีการเปลี่ยนแปลงในการใช้ชีวิตของเขา ผู้ใดเปลี่ยนงานดูๆหรือผู้ใดอีหยังสิอันนี้คือลอง ย้ายงาน หรืออีหยังสิ บางคนไม่รุ่นแบบอยากมาเป็นหมอลำอีหลี อย่างแอนไม่เคยศึกษาหมอลำเหมือนกันว่าเป็นยังไง แต่ด้วยความที่รัก บ่ได้ฮักหมอลำได้ที่แรกอะรักในการร้องเพลงเฉยๆมันก็เลย ยังอยู่ไหนก็ได้ขอให้ได้ร้องเพลง บัดนี้พออยู่มาอยู่น้ำหมอลำมันก็เริ่มซึมซับซึมซับซึมซับ เอาไปเอามาก็คือฮักแต่ยามใดก็บ่รู้ จริงๆเรามีการคุยงานกันอยู่ตลอดแหละแบบวางแผนว่ามันจะทำยังไง เราเองก็เป็นแค่คนรุ่นใหม่ ที่เข้ามาแบบ มีโอกาสได้เข้า มาอยู่ตรงนี้อย่างพี่บอยก็คือ ก็ยังถือว่าเป็นคนรุ่นใหม่ที่เข้ามาบริหารอะไรเงี้ย ก็จะนำแนวคิด ที่เราลอง ใช้แต่กับตัวเองที่เราผ่านมากับตัวเองนี่แหละเอามาปรับใช้ อย่างของแอนคือแอนเจอกับตัวเองมาทุกๆอย่างแอนสร้างมาโดยเจ้าของทุกๆอย่าง บวกกับโอกาสที่ผู้ใหญ่มอบให้ มันก็ ทำให้มีวันนี้ ลงมาก ลงมากตอนไหนก็บ่รู้แต่ว่านอนตีหนึ่งเสมอวะ คอนเสิร์ตเลิกจังนอน เห็นซอพูดแบบนี้ก็ดีใจ
ใจเนาะมื้อนี้เนาะ พอโตเป็นปิด โอ้ยไอ้ออกมาแล้วจะปิดรถ ต้องน้องแอนแน่นอน บอยนี่ว่าขนลุก
ค่ะ
ไอ้บ่อยากถามนะ
<laughs>
ก็ต้องน้อง
เรารักน้อง เราต้องสนับสนุนน้องนะคะ ช่วยไปกดติดตาม ทั้งเพจและช่อง YouTube น้องด้วยนะคะ